สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ วันนี้เรามาดูชุดเดรสสวยๆ คุณลูกค้า การตัดเย็บจากผ้าไทย ผ้าฝ้ายทอมือสวยๆ นี่ค่ะ คุณลูกค้าดูสิคะ ผ้าของคนไทยเรา ฝีมือคนไทยเราค่ะ ไม่แพ้ชาติใดในโลก พอเรานำมาตัดให้ร่วมสมัยนำสมัย ดูสิคะคุณลูกค้า หญิงว่าไปเดินโชว์ให้ชาวโลกได้เห็นสวยๆ เช่นกันนะคะ นี่คือหนึ่งดีไซน์ของทางร้านเรานะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ เหมือนกันทุกตัวเลยกับคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าฝ้าย หญิงขายนะคะ คุณลูกค้าขาเพียงชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะคุณลูกค้าขา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หญิงรวมส่งเคอรี่แบบด่วนๆให้เรียบร้อยนะคะ การตัดเย็บเนียบมากคุณลูกค้าอยู่ทรงผ้าฝ้ายเนื้อนุ่มนะคะ คุณลูกค้าขา นี่ค่ะ ซับผ้ากาวมีซับ